ครับผมตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ตรง จุด ทางทิศเหนือสุดของกองดินแล้วนะฮะก็ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ผมก็ได้แวะอุกับปอนิวไว้นะฮะว่าอันบรรทุกเดี๋ยวผมจะขอติดตามเปิ้นไปพอ ในการยกไซนะฮะมาตั้งแต่เจ้าเลยนะฮะก็ตอนนี้เรามาอัปเดตกันต่อนะฮะว่า พื้นที่ฝั่งเหนือสุดของ หนองเล็งซ้ายของของเกาะ ดินนะฮะมีลักษณะเป็นจะได้พ่องนะตอนนี้สังเกตดูน่าจะมีการกำหนดจุดในเรื่องของการปักธงสีแดงสีฟ้าไว้หลายจุดอยู่นะฮะ กับพื้นที่ตรงนี้นี่เดิมทีก็จะมีก่อไข่ อยู่นะฮะเนี่ยยังยังเช่นก่อไข่ก่อนี่นะฮะ อ่า ก็มีหลายๆจุดอยู่ แล้วก็จะมีบางส่วนนะฮะที่อันอ่า อยู่ด้านข้างนะครับ ซึ่งในการขุดก็ได้ขอความอนุเคราะห์ให้กรมชลประทานย้ายก่อไข่ที่อยู่ในพื้นที่ของการขุดนะฮะเอาไป ข้ามคันดินไว้ไว้แหมฝั่งหนึ่งนะฮะ เนี่ย ก็ คิดว่าคงจะมีการย้ายก่อไข่บางส่วนที่อยู่พื้นที่ในการขุดห้องข้ามไปให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ในส่วนของ ก่อไข่บางก่อตรงนี้นะฮะ แหมน้อยถ้ามีการขุดห้องเพิ่มนะฮะ ก็คงจะมีการย้ายฮื้อนะฮะเพราะว่าในเรื่องของการ อนุรักษ์ก่อไข่ตอนนี้ ทางเขตห้ามล่าก็เริ่มให้ความสำคัญกับการฟื้นฟูแล้วก็การอนุรักษ์ต้นไม้โดยเฉพาะ ต้นไข่มากขึ้นนะเพราะว่าพื้นที่ ส่วนใหญ่ของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายเป็นพื้นที่ป่าชุ่มน้ำนะฮะแล้วก็ต้นไข่ป่าไข่ก็ถือว่าเป็นป่าที่ต้องอนุรักษ์เป็นอันดับหนึ่งของพื้นที่ของเขตห้ามล่านะฮะส่วนพื้นที่ที่เป็นอันกองดินนะฮะ ที่เป็นพื้นที่เป็นดินดอนขึ้นมาหลังจาก มีการขุดลอกไปแล้วก็จะมีการเพิ่มเป็นป่าที่เป็นป่าที่ปลูกบนดินฮะซึ่งแผนการฟื้นฟูก็คงจะต้องว่ากันต่อไปในอนาคตว่าจะมีแผน จะได้พ่องนะฮะของ G.Folk ก็มีแผนในเรื่องของการทำโครงการปลูกผักแลกป่าเข้ามาเสริมให้กับเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายได้แห่งหนึ่งทางนะฮะโดยโดยอาศัยความร่วมไม้ร่วมมือจากชาวบ้านจิตอาสานะฮะมาช่วยกันเริ่มทำโครงการนี้ขึ้นมาก็ ในอนาคตก็คงจะมีการอันร่วมไม้ร่วมมือแห่งหลายๆฝ่ายครับผมเชื่อว่าอย่างนั้นครับเพราะว่าเนี่ยครับ บนกล่องดินกล่องนี้นะถ้า ต้องมีการฟื้นฟูหรือปลูกต้นไม้ ขึ้นมาเนี่ยก็ต้องใช้งบประมาณมหาศาลเลยทีเดียวครับผมแล้วก็อาจต้องต้องใช้ บุคลากรแล้วก็ทรัพยากรแห่งนักอยู่นะฮะ ดังนั้นผมในฐานะชาวบ้านคนหนึ่งแล้วก็อันมีจิตอาสาก็รวมตัวกับหมู่แม่ๆมา ทำจุดเล็กๆนะฮะในเรื่องของการเพาะกล้าไม้เตรียมไว้นะฮะ เพื่ออนาคตก็จะมีการฟื้นฟูส่วนนี่ครับป่าไข่ที่มันอยู่ในบริเวณ กลางหนองนะฮะ ซึ่งตอนนี้ ก็ยังมีความอุดมสมบูรณ์สูงมากครับ เยอะมากและเดี๋ยววันพุธเขาจะได้เข้าไปเห็นบรรยากาศภายในบริเวณ กลางหนองนี่แหละฮะว่ามันจะมีความอุดมสมบูรณ์มากน้อยแค่ไหนเพราะว่าเขาดูจากกลางบนนี่เขาจะพออย่างมาชัดครับ นอกจากเขาจะเห็นเป็นบึงบัวเห็นปลาไข่เป็นปลาสลาบ กว้างมากครับเป็นแหล่งหากินของชาวบ้านนะฮะ ถ้า บ่อู้ถึงในเรื่องของการถูกถมพื้นที่บางส่วนไป บริเวณหนองที่เหลืออยู่ก็ค่อนข้างที่จะกว้างอยู่นะฮะถ้าหากอนุรักษ์ไว้ดีๆนะฮะ ผมคิดว่า มันจะเป็น โรงงานผลิตอาหารให้กับชาวบ้าน ชาวอำเภอแม่ใจได้ ไปแหมเมินเลยทีเดียวครับถ้าหากบ่อนุรักษ์ไว้นี่การหากินยังจะยากขึ้นครับทั้งป่าทั้งมดส้มทั้งผึ้งทั้งเป็นพืชต่างๆนะฮะก็ ควรจะอนุรักษ์ไว้ครับ ก็อยากจะให้ พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอแม่ใจได้เห็นความสำคัญของหนองเล็งทรายกันนักๆครับเพราะว่าที่ผ่านมานี่หลายๆคนนี่บ่เคยเข้าไปฮู้ไปหันว่าตั้งในมันมีอย่างพ่องเพราะเขายังบ่มีการ เอา ความ อุดมสมบูรณ์ของหนองมาพรีเซนต์มานำเสนอให้กับพ่อแม่พี่น้องได้หันก็จะฮู้เฉพาะวงในครับ ชาวบ้านที่เพิ่นหากินอยู่เป็นประจำนี่เพิ่นจะฮู้ว่าตรงนี้เป็นทรัพยากรที่มีค่าสำหรับเพิ่นมากครับ แต่ถ้าเป็นรอบๆนอกแล้วจะมองบ่ออกเลยครับว่ามันจะมีค่าจะได้นะฮะ อ่ะอันนี้ก็เป็นในส่วนที่ ผมปาขึ้นมาดู ทางทิศฝั่งด้านเหนือนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปทางทิศตะวันออกพ่องทิศนี้นี่ผมยังบ่ค่อยได้นำเสนอตัวใดนะฮะ บ่ได้ไปติดตามอัปเดตตัวใด เนี่ย วันนี้ผมจะปาเดินรอบเลยครับ ไปลงแหมฟังหนึ่งของเกาะ ดินเลยฮะ เส้นทางต่างๆที่อัน เดินทางลงไปหากินในหนองก็ มีการเปลี่ยนแปลงใหม่หมดนะฮะ เนี่ย ตรงนี้ก็มีการ ถมดินเพิ่มขึ้นมาพื้นที่ในการถมก็กว้างขึ้นนะฮะ เนี่ยก็มีการปรับ เรียบร้อย ก็เดี๋ยวเราจะไปสำรวจดู ฝั่งโน้นครับเป็นฝั่งทิศตะวันออก ว่าตอนนี้การขุดไปถึงไหนแล้วนะผมอ่ะโอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ